สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Mommy,
วันนี้น้องอาดามมาทำอะไรเอ่ย
I'm going to see the bird.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง KhaoNiew England นะคะ สี่โมงครึ่งแล้วนะวันนี้เนี่ยพาน้องอดัมมาตลาดตุรกีที่เดิมนะคะ วันอาทิตย์นะ มาส่องบรรยากาศ ได้ยินเสียงไหมคะ มาส่องบรรยากาศ ใครยังไม่นอนนะคะ เมืองไทยสี่ทุ่มครึ่งใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณอารีวัน คุณอารีวันสวัสดีค่ะ น้องอดัมมาสวัสดีเร็วๆ ข้างหลังเรานะคะ เป็นตลาด ตลาดไอตุรกี ก็คือจะขายข้างในจะขายผักผลไม้
This is so hard to
นะ
open it, and it's
โอ้ย ยูจะกินเหรอ
no, Sarah, give it to the bird.
อ๋อจะไปให้ไอ้ bird กิน อ๋อ you ห้ามจับนะครับ ห้ามจับเลย ห้ามจับ bird เนี่ยเวลาจับไอ้เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย มาให้คุณแม่สเปรย์มือก่อนนะนะ you จะกินด้วยใช่ไหม you ถ้าถ้า you จะเอาอะไรเข้าปากนะ you ต้องอันนี้ก่อนนะ ต้องสเปรย์มือล้างมือก่อน บรรยากาศแล้วคะ สี่โมงเย็นนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย
A bird!
ฝนตก
Can I go to it?
ฝนตกสลับไอสลับครึ้มครึ้มวันอาทิตย์นี้คือร้านห้างอย่างเงี้ยจะจะปิดเร็วนะคะ แต่ว่า วันอาทิตย์นี้ห้างร้านจะปิดเร็ว แต่ว่าร้านตุรกีเนี้ยเขาปิด
Mommy, what's the name of that?
โอ้ไหนล่ะ แต่ว่าร้านตุรกีก็จะปิดน่าจะประมาณสองทุ่มนะ วันวันวันนี้นะ ข้างในเขาก็จะขายพวกของชำเครื่องเทศ แล้วก็ขายพวกเนื้อ แต่เขาไม่ขายหมูนะเขาเป็นอิสลามนะ ร้านต่างๆก็เปิดอยู่เห็นไหมอันนั้นร้านขายไอ้ปูทะเลอาดัม <laughs> เนี่ยเราก็มาได้ของมาได้ของนะ ของบางอย่างก็อยู่ในนี้ วันนี้คุณวันนี้ คุณแม่พาพา พาน้องอดัมมา สวัสดีค่ะ คุณคำร่น <laughs> เอามาส่องบรรยากาศสี่โมงเย็นเด้อพี่น้อง วันนี้เรามารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนเดิม
Mom, this bread smells very nice.
This bread มันรสชาติคือข้าวเหนียวมันบ่ลูก
Mommy,
<laughs> จะบอกว่าเป็นอย่างเด็กหน่อยฝรั่งอ่าคือมาขนมปังอันยาวๆนะคะ
Smell it, mommy.
อ๋อ รสชาติมันคือข้าวเหนียวจ้ะค่ะพี่น้อง <laughs> ใช่ไหมลูก มันเหมือนข้าวเหนียวใช่ไหม
Very, very nice.
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวจะ อือฮึ อือ ดูท้องฟ้านะ ท้องฟ้าก็ครึ้ม ช่วงนี้ยุ่งยุ่งนะคะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมา ทำคลิปวิดีโอไลฟ์สด แต่วันนี้ถือโอกาสมานะ เมืองไทยเป็นยังไงบ้างเนาะ ที่อังกฤษก็อย่างที่อังกฤษก็อย่างนี้แหละค่ะ คนก็ออกมาใช้ชีวิตปกติเนาะดูสิ
Uh, Mommy, I'm gonna grab the tree.
แล้วปั่นจักรยาน
Mom, I'm gonna grab the bread.
เธอจะไปไหน
I'm gonna grab the tree. Right up here. If, if, if someone comes and get it, I will say,
อ๋อ
go back to the bed.
นกมันกลัวเธอนะสิ อือหือ อ่าที่ ที่อังกฤษก็ เด็กๆก็ปิดเทอมแล้วนะคะ
Everybody,
อะไรคะ เด็กๆอ่ะ ปิดเทอมแล้ว นะ กว่าจะเปิดอีกทีนึงก็นนแหละ กันยาน่ะนะคะ หกกันยา มา sit down สิลูกนั่งลง เธอกินอย่างนี้ได้เหรอ เธอหิวข้าวใช่ไหม ฝรั่งหน่อยหิวเข่า <laughs> กินอย่างนี้เหรอ เธอ อ่ะ มานั่งลงดีๆเลยลูก ฮะ มือเธอล้างหรือเปล่าเนี่ย เธอห้ามจับเก้าอี้นะ จับมันมีไวรัสหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย
Yeah.
ที่ไอ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ยอดคนติดไวรัสวันนี้เช็คมาแล้ว อ่าสองหมื่นหกนะคะ ตายสามตายเจ็ดสิบเอ็ดคน อร่อยไหมหมาฝรั่งน่ะ อร่อยไหมครับ ที่นี่ก็แบบว่าใช้ชีวิตปกติมากนะคะ ใช้ชีวิตปกติมากเลยนะ รวมถึงเราด้วย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ก็สวมหน้ากาก สวมหน้ากากค่ะ ย่าน ย่านไวรัสอยู่เด้ <laughs> หน้ากาก เราบอกว่า มาซื้อของดี ของดีคนตุรกี อันนี้มัน มันเป็นอันนี้นะ ไม่รู้ว่ามา น่า น่าจะไม่ใช่มาจากตุรกีนะ แต่ว่า อ่า เวลาเขาซื้อมามันจะเป็นถังใหญ่ๆเลย เป็นโอลิฟนะคะ อ่า สี สีเขียว สีดำ โอลิฟ ที่ว่าเขาเอาไปทำน้ำมันโอลิฟน่ะ อือฮึ อันเนี้ยข้างในมันจะเป็นกระเทียมของสีไอ อันนี้นะ ไอสี ขาวๆอ่ะยัดไส้กระเทียมโอลิฟดองค่ะ เกือบเกือบหาปอนด์กับประมาณเกือบสองร้อยห้าสิบกว่าๆนั่นแหละ <laughs> สองร้อยกว่าๆสองร้อยกว่าบาทบ้านเฮา อืม อืม ช่วงนี้นะคะหน้าร้อน พระอาทิตย์มันจะตกดินประมาณเกือบสี่ทุ่มเลยค่ะ ว่าไงน้องอดัม น้องอดัมมีความสุขมากเลย อะไรเนี่ย อดัมมาพูดไทยให้ฟังหน่อยเร็ว เร็วๆมาพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อยเร็ว มานี่ก่อนเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน เร็วๆมานี่เร็ว มาทักทายแฟนเพจสวัสดีหล่อๆสวัสดีครับ
Mommy, I'm going,
สวัสดีครับหล่อๆ
cutting the bag.
จะบอกว่าผักข้างในน่ะมีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะงามๆผักบ้านเขา เดี๋ยวจะพาไปดูแตงโมยักษ์นะ แตงโมยักษ์อ่ะ แตงโมยักษ์ พาไปดูแตงพาไปดูแตงโมยักษ์ อืม แตงโมยักษ์ พี่อดัมมาสวัสดีหล่อๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับยกมือขึ้นหล่อๆ หนูอยากกลับบ้านหรือยังครับ <laughs> จะกลับบ้านแล้ว <laughs> โอเค เนี่ย วิถีชีวิตนะคะพี่น้องไอ้ฝรั่งก็เป็นแบบแบบสี่ละยามวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ร้านก็ปิดเร็ว คนก็ออกมา มาเดินแต่ว่าพวกห้างร้านร้านอาหารผับอย่างเงี้ยก็ปิดประมาณ อัน น่าจะห้าทุ่มนะก่อนก่อนเที่ยงคืนน่ะแหละนะ บ้านเขาก็กินขนมปังบ้านเราก็กินข้าว ใช่ไหมครับ ชอบชอบบรรยากาศไอ้อะไรนะบรรยากาศช่วงเนี้ยแหละกรกฎา สิงหากรกฎาสิงหานี่คือ
Tack, you
กรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหาเนี่ยมันจะเหมือนอ่า
Tack me.
มันจะเหมือนสงกรานต์บ้านเราอ่ะหน้าร้อนบ้านเขาอ่ะมันจะเหมือนไอ้ เมษาพฤษภา
Yes.
แต่ปีนี้เนี่ยคือฝนตก ฝนตกแบบว่า ถึงขั้นแบบน้ำท่วมอ่ะ คิดว่าตั้งแต่มาอยู่สิบกว่าเข้าสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นฝนตกแรงขนาดนี้เลยไม่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้ น้ำท่วมสถานีใกล้บ้านเนี่ย น้ำท่วมถนน แล้วก็ท่วมหลังบ้าน <laughs> โลกมันเปลี่ยนไปเนาะ เขาบอกว่าอันอีกจักปีก็ ไอ้สิบอีก ปีไหนก็ไม่รู้อีก เขาบอกว่าน้ำจะท่วมอังกฤษน่ะก็ มีความเป็นไปได้ เพราะอังกฤษมันอยู่เกาะต่ำไง สวัสดีค่ะคุณ สุ สุวชาค่ะ รายงานสดจากประเทศอังกฤษเด้อค่ะพี่น้องอยู่ไอ้ ลอนดอน ทางตอนใต้นะคะ พาลูกออกมาซื้อไอ้ ออกมาซื้อของกินออกมาซื้อนม ออกมาซื้อนมนะ อันเนี้ย อันอันนี้เนยนะคะ
But that's butter.
butter ใช่ไหม อันนี้หัวหอม อันนี้อ่าอะไรนะ อะไรเขาเรียก ส้ม
No, no, no.
orange อันน้องอะไรบอก
No, orange.
อันนี้ส้ม
Orange.
เธอพูดที่ส้ม
Orange. ส้ม ส้ม
ส้ม
But but but, but this is orange.
อ๋อ
Orange is
อันนี้คือ pear
white. This is pear.
pear ก็คือหมากสีดารสชาติคล้ายๆหมากสีดาบ้านเรา
Cucumber.
อ่าหมากฝรั่งคล้ายๆฝรั่งบ้านเราอู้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 อันนี้บักแตง
Cucumber.
บักแตงบักแตงฝรั่ง ที่โซนโซนโซนที่แม่อยู่นี่ก็เรา เราก็จะเป็นตลาดแบบเนี้ย ตลาดฝรั่งเนาะ แต่ว่าบางส่วนของของอังกฤษน่ะ มันก็มีตลาดแบบว่าคล้ายๆบ้านเราเลยนะ เป็นตลาดแบบว่าตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ที่คุณแม่อยู่เนี่ย มันมันไม่มีตลาดสดนะนะคะแต่ส่วนมากมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เอาผลไม้อย่างเงี้ย
Mommy, you have to wash the cucumbers and everything before we buy food.
โอเคมามาเธอมาสเปรย์ก่อนมา ลูกชายบอกว่ากลับถึงบ้านให้คุณแม่ล้างล้างผัก อ่ะนั่ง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 ดีๆ คุณแม่ก็เลยนั่งใกล้ถังขยะเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าสำหรับอ่า dog นะ ถังขยะอันนี้
Which one?
สำหรับ ขี้ขี้หมาน่ะ
This one?
dog dog waste นะ ขนาดอันถังขยะสำหรับอันขี้หมาเขาก็เฮ็ดไว้เด้อพี่น้องขี้หมาประเทศอังกฤษเขาเขาเวลาเขาเอาหมาออกมาเดินเนี่ย เขาจะต้องมีถุงเก็บขี้หมานะคะ คือหมาตัวเองขี้เนี่ยต้องคือต้องเก็บเจ้าของอ่ะ แล้วก็เอามาใส่ทางตรงเนี้ย เอามาใส่ตรงถังขยะที่เขาแยกไว้เนี่ย <laughs> โอ้ดูสิหนุ่มคนนั้น หนุ่มคนนั้นแบบว่าถอดเสื้อเดินเลย
I have another one.
อือหือ ว่าไง คะ
You can walk too.
ตอนแรกนะคะ ตอนแรกว่าจะพากันไปไอ้ Costco ร้าน Costco น่ะ มันจะเป็นร้านแบบของอเมริกาที่มันแบบมันแมคโครบ้านเราอ่ะ ที่ว่าขายของในราคาส่งอ่ะ ว่าจะพากันไป แต่มันน้องลูกสาวนอนหลับ <laughs> แล้วก็วันอาทิตย์ร้านมันปิดสี่โมงเย็น ก็เลยไม่ได้ไปนะ ก็เลยพากันมาตรงนี้ สวัสดี
Come on, let's go home.
โอ้จะไปกลับบ้านแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ คุณ คุณคารยา อ่านชื่อผิดก็อย่าว่านะ
Wow, should I put it on the over there?
คะ อ๋อโอเคเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ รายงานสดนะคะ จากลอนดอนทางตอนใต้นะคะไอ้แถวเนี้ย เรียกว่านอชิม นอชิม อุ้ยเก็บดีๆนะ เดี๋ยวมันอันนี้นะลูกนะ สัญลักษณ์
Can we eat a piece of bread?
รถรถเมล์เก้า สาม
Can I eat a bread?
เอาทำเธอสเปรย์หรือยังนี่มันก็นะ โอ้มันก็นะจะกินเนี่ยเนี่ยนะคุณนะมันมันเลอะหมดแล้วเนี่ยแม่มันแม่ไม่อยากให้มันเลอะไอ้ตรงนี้แหละที่นั่งเนี่ย
Can I eat it?
โอเคแค่นแต่ว่านับหนึ่ง
Bread?
รู้แล้วแม่แม่กลัวเธอทำตกเนี่ยเอ้า เอาเอากินขนมปังโชว์หน่อย กัดกินเลยไหม อ่ะจัดอย่างเงี้ย
No. So you have to do like this, put your head, and then
อ่า
ta-da, you open it. You can do it easy.
<laughs> จะบอกว่าขนมปังไอ้แท่งยาวๆเนี่ย มันแสบนะคะพี่น้องแสบแสบ
Mommy, look.
โอ้เขามีเหมือนเราเลยใช่ไหมเนี่ยจะไปชี้เขาสิลูก เธออย่าไปชี้เขาสิลูก
This one.
รู้แล้วเราแล้วเราเราอย่าไปชี้เขา ขนมปังอันยาวๆเนี่ยมันมันมันแสบนะคะพี่น้องเอาไปเฮ็ดอันแซนด์วิช เอาไปทำแซนด์วิชแล้วก็ เอาไปกินกับอะไรก็ได้ค่ะไปกินกับแกงกับไอ้ผัด เขาก็จะเอาไปตัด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 เป็นชิ้นๆแล้วก็เอาวางไว้ที่โต๊ะนะ ตอนแรกมาใหม่ๆก็กินเขาว่าเป็นดอก <laughs> มาอยู่สิบปีแล้วก็กิน กินหมดทุกอย่าง <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมครับ จะกลับได้ยัง จะกลับได้ยัง
Yes.
น้องมาดามบอกว่าอยากจะกลับแล้ว
You call me, call me, you call me no.
ก็คืออาดัมสิลูกก็คือจะให้คุณแม่เรียกอะไรล่ะ
You call me Nong Adam.
ใช่แล้วอย่าอย่าเดี๋ยวมันตกนะโอ้แสบหลายมาเนี่ยแสบบ่ลูก รสชาติคล้ายๆข้าวเหนียวไหม <laughs> รสชาติคล้ายๆข้าวเหนียวเลยใช่ไหมคะ อืม
Now look how tall you are.
โอ้ฮาวทอใช่ไหมลูกโอ้ แล้วเราจะเราจะถือยังไงเนี่ยจะหักครึ่งไหม
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
อ๋อโอเค
You,
อือฮะ
so that's how long you are.
แล้วคุณแม่ไปส่องบรรยากาศไอ้ฝั่งโน้นก่อน ลมๆนะบรร บรรยากาศก็ประมาณสิบแปดองศา อาดัม นะมา say bye bye say bye bye แฟนเพจแล้วก็กลับเราจะกลับบ้านแล้ว ไหน say bye bye แฟนเพจหน่อยเร็ว ลาก่อนครับ
Bye bye, fans.
<laughs> เดี๋ยวเจอกันอ่า วิดีโอหน้า
Bye bye, fans. Bye bye, fans. Bye bye, fans. From bye bye, fans at Adam.
โอเค เดี๋ยวค่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยังไงจะขอตัวกลับ บ้านแล้วนะคะ
It's kind of raining.
น้องก็เดาว่าเดี๋ยวกลัวฝนตก กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ ว่างก็จะมาไลฟ์สดอ่ายังไงก็ขอให้คนไทยทุกคนนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะ เป็นกำลังใจให้เนาะที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ยอดติดก็สองหมื่นหกเหมือนกันเนาะสู้ไปด้วยกันนะคะ ดูแลตัวเองนะ ออกไปข้างนอกก็มีอันนี้แหละล้างหน้าแล้วก็เจลล้างมือเอ้ยไม่ใช่สเปรย์ชอบมากเลยสเปรย์เนี่ย ฉีดได้ทุกที่ <laughs> โอเคค่ะ เมืองไทยคือจะห้าทุ่มแล้วเนาะอังกฤษก็จะห้า โมงเย็นละ
You want bread?
ฮะไม่ลูกไม่ไม่ไม่โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะลูกชายเสียขนมอันขนมปังมาป่อนอีเมียโอเคไหมโอ้ปุ่นนะโต๊กละ
Please. Second piece of bread.
อ่ะมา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 ลูกชายจะลูกชายจะป้อนขนมปังโอเคปะโอเคบ๊ายบายค่ะ